สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ karnda พาลุยพากินนะคะ ก็ทำกับข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะกับวันนี้จะทำได้ผักหวานมานะคะทุกคน ได้ผักหวานมาค่ะ กับชะอมค่ะ วันนี้จะพาแกงผักหวานนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคน ก็คือยอดอวบๆเลยนะ เขาเพิ่งเด็ดมาจากต้นเลยนะคะ ถุงนี้นะคะ ยี่สิบบาทเนาะ มื้อนี้ราคา ยี่สิบบาทนะคะ ก่อนอื่นเราก็เด็ดก่อนนะคะ ผักหวานนี่เราจะเด็ดนะคะ เด็ดเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่แวะเข้ามาดูจ้า นี่เลยค่ะ เราก็จะเด็ดแบบนี้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ เด็ดได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ผักหวานเราก็จะเด็ด ส่วนชะอมเราก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยจ้า ชะอมใส่แบบนี้เลยจ้า ไม่มีการเด็ดนะคะ ไม่มัดด้วยนะคะ ใส่แบบนี้ไปเลย ไม่มีอะไรมัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตำน้ำพริกใส่หม้อแกง มีพริกนะคะ พริกขี้หนู แล้วก็มีกระเทียมค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็มีเกลือนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะ บ้านกันดาทำกับข้าวก็คือต้องมีพริกกระเทียมเกลือ มื้อนี้พิเศษใส่ปลาแห้งไปด้วยค่ะ แกงผักหวาน ใส่ปลาแห้งนะคะ แต่ที่บ้านเรียกห้าแห้งเจ้า ห้าแห้งเนาะ ปลาร้าแห้งเนาะที่บ้านก็แปลเป็นไทยเนาะ แปล แปลเป็นกลางว่าเป็นปลาร้าแห้งนะคะทุกคน ก็คือปลาแห้งนั่นเองนะคะ ตากเอาไว้ใส่แกงนะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ครกเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ตักจากครกใส่หม้อค่ะ ตำไม่แหลกนะคะทุกคน เอาแค่บุบๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ น้ำล้างครกนะคะ บ้านใครทำบ้างเอ่ย น้ำล้างก้นครกนะคะ ใส่ลงไปเลย นาน อุ๊ย แรงไปหน่อยขอโทษโปรดอภัยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆเลย แกงง่ายๆเลยนะคะทุกคน ตั้งไฟเลยค่ะ จุดแก๊สค่ะ จุดแก๊สเลยนะคะ อุ๊ยแรงไปหน่อยเบาๆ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 นิดนึงได้ไหมเนี่ย โอเค โอเคนะคะ ตั้งไฟไว้เลย เสร็จแล้วเราก็รอนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดเนาะ ใส่น้ำปลานิดนึง นี่ค่ะ ผักหวานที่เราล้างมาแล้วนะคะ ผักหวานแล้วก็ชะอมที่เราล้างมาแล้วนะ ก็ที่บ้านก็ทำกินแบบนี้แหละค่ะนะคะ ทำกินง่ายๆค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไร แค่นี้พอน้ำเดือดเราก็ใส่ผักหวานลงไปก่อนเนาะ ความจริงก็ใส่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผักหวานใส่ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ไม่นานนะทุกคน เราไม่ต้องการให้เขาเหลืองนะ เราอยากกินแบบเขียวๆนะคะ เขียวๆกรอบๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ชะอมลงไปเลยนะคะทุกคน ไม่มีไม่มัดไม่อะไรเลยนะคะ ใส่แบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้ไปเลย ใส่ลงไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้อีกก็คือนี่เลยค่ะ ต้องใส่ไข่นะคะ karnda ต้องใส่ไข่ด้วยนะคะ เขาปกติเขาจะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะ แต่วันนี้เราแกงใส่ไข่ไก่จ้า เป็นไง ใครที่ไม่มีไข่มดแดงนะทุกคนสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ แกงใส่ไข่ไก่เลยจ้ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แค่นี้ก็ได้กินแล้วจ้า รสชาติก็จะมีความหวานของผักหวานนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ